เดี๋ยวน้องเมย์จะขอขนมเด็กน้อยกินก่อน ให้ซาวกินแดปอนซาวในด้วยจะคำหนึ่ง ซาวให้ลูก อ้าว สบายดีสบายดีท่านผู้ชมหมดทุกคนเด้อ มือนี้เนาะมือนี้จะพาไปเฮ็ดคมตีอีกแล้วเด้อนั่นก็คือ จะนำเข้ากับเงินเล็กน้อยเนาะเออที่ว่าผู้ใจบุญเพิ่นได้ฝากมาให้กับเอื้อยผู้เลี้ยงลูกแปดคนเนาะที่อยู่ในป่าท่านผู้ชมแต่ว่าน้องเมนตอนนี้ขี่เข้ามาก็หลายเติบแล้วเนาะแต่ว่าบ่จื้อทาง <laughs> ลงทางเนาะบ่จื้อทางซอกนี่แหละขี่เข้ามานี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วซอกเฮือนเนี่ยบ่เห็นเทื่อเพราะว่าอันจื้อได้บ่คลิปสุดแล้วที่ว่าเขาเข้ามาในป่าสินะ แม่นก็เจ้าแหละเป็นผู้พามานะก็เจ้าขอความช่วยเหลือมาว่าโอ้ผู้นั้นผู้นี้ทุกข์ยากเขาก็มาช่วยเหลือเนาะ แต่ว่าติดต่อหาเราบ่ได้เออติดต่อหาเราบ่ได้ก็เลยว่าเออ จะได้ก็ได้เข้ามาแล้วปกติขี่เข้ามาก็เจอเฮือนเราเด้แต่ว่าเราบ่อยู่เนาะก็เลยว่าเออ เอาซอกเองงมเองเลยซะ ว่าสิเจอบ่สินะถ้าเจอกับอืมได้ให้เลยถ้าบ่เจอกับท่านผู้ชมจะได้ยอมและจะได้ถอยกลับแล้วเนาะลองเบิ่งว่าจะเจอบ่เนาะ
Wow.
ตอนนี้ก็ขี่เข้ามาในไล่อะไรได้ท่านผู้ชมเออนี่แหละการเดินทางเนาะ เออ ก็ยังบ่เห็นเถื่อบ่เห็นแบบว่าบ่เห็นคุณคุณเฮือนเราเถื่อหั่นนะท่านผู้ชม เลาะถามแต่ละคนเนาะ ถามแต่ละเห็นเฮือนหลังใดก็ลองถามกับเจ้าเบิ่งว่ารู้จักบ่รู้จักบ่หั่นนะ ดีค่ะผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้แหละก่อนที่ว่าบ่จื้อย้อนหยังย้อนจังซี่ค่ะผู้ชมมันมีลายหอมลายแยกเด้อ เนาะ แต่ว่าใกล้แล้วคุณๆเข้ามาแล้วเริ่มคุ้นแล้วเนาะ เอ้ยค่ะผู้ชมตอนนี้น้องเมย์ก็ได้ มาฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวน้องเมย์จะพาย่างไปหาเด็กๆอยู่ทางล่างเด้อมีเด็กน้อยหลายคนนะคะผู้ชมเนาะแล้วก็แม่ของเพิ่นเนาะมื้อนี้บ่เจอหยายแล้วบ่ฮู้ว่าหยายไปลกหญ้าหรือไปซักกับบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวจะเข้าไปหาเด็กน้อยเด้อดี อึดจึ่มเข้ามาให้
ใจ
อยู่กันส่ำนี้บ่ไปไสหมด
ผู้น้อยนอน
อ๋อ
เจ้านั้นอุดรไปเวียก ไป
โดย
พุดคุ้มถอย
มื้อนี้คือบ่พากันไปโรงเรียน
อืมไปได้เขา
บ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนหวะ
โดย
อืม คือว่ามันไกลตัวเมืองเลยเนาะ
โดย
เอาถามดูอันนี้จักปีแล้วน้อง
สิบห้า
สิบห้าผู้น้อยเด้
ปีปีหนึ่งปีปลาย
ปีหนึ่งนี่เด้
นั่นวะ
โดย
ห้าปี
นี่เด้
สี่ปี
นี่เด้
เจ็ดปี
นี่เด้
สอง
สิบสองนั่นเด้
สิบปี
เออบ่ได้เรียนจักคนบ่
โดย บ่ได้เหีย
อยากเรียนอยู่บ่
โดย โดย
เอ้ยอยากเรียนอยู่เนาะเดี๋ยวสาวจะหาทางช่วยเด้อ
บ่มีคนนะ มีแต่คันแม่เฒ่านี้ก็มีไผเบิ่งหั่นน่ะ
อืม อื
น้อยๆสิ
ม มื้อหนึ่งกินข้าวจักคาบ
ค่ะ
สองคาบบ่
โดย หากันขาย
อืม วันนี้สาวเข้ามาให้กับขนม แล้วก็เงินเล็กน้อยให้เอื้อยเด้อ เงินแสนหนึ่ง ผู้ใจบุญเพิ่นฝากมาให้ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่น เห็นใจ เพิ่นก็เลยบอกน้องเมย์นี่ เออ ไปหาเอื้อยเพิ่นให้แด่เพิ่นว่าจะเป็นเงินกีบเนาะแสนกีบนะมอบให้เอื้อยเด้อ
เออ
โดย ไปซื้อข้าวซื้อน้ำเบิ่งเล็กน้อยนี่แหละเอื้อย โดย
ใช่ใช่
เดี๋ยวผู้ซ้ำผู้ใหญ่นี่เบิดแล้วมื้อหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีสิเอามาให้เด้อ อืม ได้ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เอื้อยได้เข้าโรงเรียน
บ่บ่ได้เข้าบ่ได้เข้าทุกคนเลย
อืมบ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนเนาะ
แม่
สองสี่หกคือมีแต่หกคนไปใช้สองคน
นอนผู้หนึง
โอ้ยังนอนแน่เนาะ
ผู้หนึงนั่นไป ขุดคุมวะ แต่เงินเขาจ้างสามพันไปขุดคุมพอได้เขามาแล้ว ตอนนี้ค่าซักเครื่องให้น้อง
โอ้มีมีลูกชายคนหนึ่งไปขุดคุ้มว่าซั่น
ลูกสาวลูกสาวผู้อ้วนเด้
เออ ผู้หญิงบ่
ผู้หญิงเออ
เออ ผู้หญิงไปไปทำงาน ไปขุดคุ้มขุดคุ้มเขาปลูกผักปลูกต้นไม้เด้ท่านผู้ชมเพื่อได้เงินซื้อข้าวกินเนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อันนี้ข้าวสิบโลนี่เอื้อยกินได้จักวัน
สามวัน
โอ้ข้าวสิบโลได้กินสามวันเด้อท่านผู้ชมเด้อ สิบโลกินสามวันเนาะนี่เฮามา อ่ามาซอยเบื้องต้นเอื้อยเทื่อนึงแล้ว อันนี้ผู้ใจบุญเพิ่นฝากมาให้
โดยโดย
กับเงินอ่าแสนกีบกับข้าวเนาะนี่กะขนมน้องนางกับน้องเมเด้อซื้อให้เด้อขนมเด้ออ้าวไผมาสีหยังขนมก่อนเอ้าขนมขอบใจเด้
เอ้า ได้เด้อ
เบิ่งเบิ่งสาวแกะให้เด้อแกะให้กินเด้อแกะให้น้องแน่ตัวนั้น แกะให้น้องเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสเฮาสิมายามอีกอยู่ บ่ได้เขาโรงเรียนจักคนเนาะ
โดย
บ่ได้เขาโรงเรียนจักคนเลย
ไว้ก่อนก็ได้
เอ้าผู้ใดมักสีแดงสีเขียว
เอาไว้ก่อนไว้
ฮะ
ไว้น้องในอย่าน้องเห็ดความเนี่ย
บ่ให้กินโลดให้กินโลดนิดหน่อยให้เพิ่นกินเด้อให้เพิ่นกินโลดฮะ
ดูหลายๆจะได้บำรุง
เออบำรุงเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าเช้ามากะสิ
ยิ้มแล้ว
ได้มาอีกอยู่ฮะ
ยิ้มแล้ว
อิ่มแล้วโอ้อิ่มไวแท้
เพิ่นบ่มักบ่ บ่มักให้ผู้นั้นซะ
อ่าเพื่อน รู้มั้ย
เด้อขนมหมาขนมไทยเด้อนี่เด้อ จะมาใครมักสีแดงสีฟ้าก็บอกเด้อ จะมักสีแดงบ่หรือสีฟ้า สีฟ้า อ่ะเหียเบิด อ่ะ
น้อง น่าฮักทุกคนเลยเด็กน้อยนะคะผู้ชม อ่าบัดนี้สาวสิได้กลับละได้ เอื้อยมีหยังสิบอกท่านผู้ชมบ่อวยพรท่านผู้ชมแน่ผู้ใจบุญที่เพิ่นมาช่วยเหลือ
โอ้ยสุขภาพเพิ่นแข็งแรงเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะพ่อให้เพิ่น
เอ๊ะเสือผู้ที่เพิ่นผู้ใจบุญเพิ่นให้ก็งามเด้ผู้ดีกับร้านหน่อยเด้เนาะ
เลย
เออ
พ่อพ่อเฒ่าบ่
พ่อเพิ่นน่ะ
พ่อเพิ่นหันน่ะมีแต่ถือผ้าเพิ่นได้สามเดือนพุ่นปากัน
โอ
มามาใส่ให้มา
้
ปากันเพิ่นไปนำผู้สาว
โอ้
มีตนเด็ก
ไปนำผู้สาว
ลูกเอื้อย
น้อยเนาะ
แม่น
แปดคนพุ่นเนาะ
โดย
เออเดี๋ยวแม่เสือผ้าสำสำหรับผู้ใหญ่อีกส่ำนี้ก็สิเอามาให้อีกเด้อ
เลย
อันนี้สำหรับสองคนพุ่นเนาะ
เลย
งามเด้อสีม่วง สีม่วงเบิดสองตัวเลยงามเด้อตัวขนมเรือกับอันนั้นเสือก็เก็บไว้ให้เพิ่นใส่เด้อเอื้อยเด้อ
เลย
อ่ะข้าวสิบโลก็ได้สามวันเพิ่นว่านี่
อื
ถ้าท่าน
ม
ท่านใดใจบุญอยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นเพิ่มเติมก็มาช่วยเหลือได้เนาะ
แม่นอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็มาช่วยได้เดี๋ยวเราก็จะเป็นสะพานบุญเอามาให้เอื้อยเพิ่นให้เด็กๆจังซี่นะท่านผู้ชมอ้าวพากันบ๊ายบายงามๆใส่กล้องแน่
อืมช่วยเหลือได้เด้อ
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
เออบ๊ายบายค่ะเด้อ
บ๊ายบาย
แซ่บบ่ขนมแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ๊ายบายมื้อหน้ามายามใหม่เด้อ
อ่ะเป็นแนวได้ทางผู้ชมท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วมีความคิดความเห็นแนวได้กะ สามารถคอมเมนต์ได้เด้อกองคอมเมนต์นี้เลยเนาะการชีวิตการเป็นอยู่ของเอื้อยเพิ่นก็เป็นอันนี้แหละท่านผู้ชมแต่ละมื้อก็มีแต่เก็บผักเก็บอัน เนี่ยที่อยู่ในป่าเนาะที่ว่าอยู่บริเวณนี้แหละอันก็เลือกเข้าไปป่าลึกๆเนาะหลักๆก็คือหน่อไม้เนาะอืมต้มหน่อไม้กินหรือเอาหน่อไม้ไปขายมื้อนึงก็ได้แต่สิบ สามพันกีบ บ่ฮอดร้อยบาทท่านผู้ชมและไผอยากช่วยเหลือเหลือหยังเพิ่มเติมกะติดต่อมาได้ทางเพจน้องเมย์พาทัวร์เนาะแล้วก็ขอบอกขอบใจกับผู้ใจบุญเด้อท่านผู้ชมเด้อเอ้ยเพิ่นก็ได้รับข้าวรับเงินแล้วเนาะพอได้ซื้อนมให้เด็กน้อยกินพอได้กุ้มข้าว ฮอดสามมื้อเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่างน้อยเราก็มาเติมเต็มรอยยิ้มให้กับกระเจ้าเนาะมื้อนี้ก็ลาไปเด้อขอบใจท่านผู้ชมทุกคนที่เบิ่งคลิปน้องเมย์บ๊ายบายเด้อ